สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมก็จะเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราววงการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องกันไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะแล้วก็ฝากไลน์แอดของเราไว้ด้วยที่@ToonUnitedV1 นั่นเองนะจ๊ะเอาวันนี้เป็นเรื่องราวของประธานเป้อีกแล้วนะ Kylian Mbappé ตัวรุกทีมชาติฝรั่งเศสในวัย 23 ปีซึ่งช่วงหลังนี่มีอิทธิพลเหลือเกินในทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงนะตั้งแต่ต่อสัญญาใหม่ออกไปรับค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ1ล้านยูโรเป็นคนแรกของโลกนะแล้วก็ปฏิเสธเรอัลมาดริดแล้วก็ไม่ได้ย้ายมาอยู่ลาลิก้าสเปนในนั้นทำให้คาเบียร์เตบาสประธานลาลิก้าเนี่ยนะโอ้โหเป็นเดือดเป็นร้อนแค้นเอ็มบัปเป้เหลือเกินล่าสุดออกมาให้ความเห็นว่า Kylian Mbappé เนี่ยนะเลือกที่จะเล่นอยู่ในลีกที่สบายๆไม่ได้มีการแข่งขันเข้มข้นเอาง่ายๆพูดสั้นๆคืออยู่ในลีกที่อ่อนนั่นเองนะโดยเตบาสนะให้สัมภาษณ์แบบนี้ว่า คือถ้ามองไปยังสโมสรที่เอ็มบัปเป้อยู่เนี่ยนะคือเป็นสโมสรที่ใช้แต่เงินน่ะใช้เงินมากมายซื้อตัวนู่นนี่นั่นต่อสัญญาก็แน่นอนล่ะเราก็อยากให้เอ็มบัปเป้ย้ายมาอยู่กับลาลิก้าแต่เขาก็ไม่ย้ายมาเพราะฉะนั้นเอ็มบัปเป้ก็เลือกที่จะอยู่ในรายการซึ่งไม่ได้มีการแข่งขันที่เข้มข้นอะไรเป็นลีกที่ไม่ได้มีความแข็งแกร่งอะไร โอ้โหแค้นครั้งนี้ยาวนานเหลือเกินนะเพราะว่าเอ็มบัปเป้เพิ่งต่อสัญญาใหม่กับเปแอสเชไป3ปีแล้วก็เห็นเขาบอกว่ามีสิทธิ์มีเสียงในการเลือกผู้เล่นเลือกก็ว่ากันไปนะจนทำให้มีที่มาของประโยคที่แซวว่านี่คือประธานเป้นั่นเองเอารอดูแล้วกันว่าเอ็มบัปเป้จะพิสูจน์ตัวเองได้ไหมจะตอบโต้เรื่องราวแบบนี้หรือว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไหมเพราะช่วงหลังอีโก้แน่นคับปึงเลยนะก็รอติดตามมาแล้วกันแฟนๆเอ็มบัปเป้แฟนๆปารีสแซงต์แชร์แมงคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะและนี่คือจะนำอัพข่าวในเรื่องของประธานลาลิก้าอย่างคาเบเตบาสสับเอ็มบัปเป้บอกเลือกอยู่ในลีกอ่อนนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามมาได้ทุกช่องทางนะครับ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันและไลน์ของเรา add มาได้เลยที่@ToonUnitedV1 ฝากคุณด้วยกันแล้วกันนะพรุ่งนี้กลับมาอัพข่าวกันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ